กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในดินแดนอันไกลโพ้น มีแม่มดผู้โศกเศร้าผู้หนึ่งอาศัยอยู่ สาเหตุของความโศกเศร้าของนางคือ การที่นางไม่สามารถมีลูกได้ หากนางสามารถมีลูกได้ นางก็จะสามารถถ่ายทอดความลับขั้นสุดยอดและพลังของเธอได้ นางจึงตัดสินใจว่าจะขโมยทารกหญิงคนแรกที่เกิดขึ้น และจะเลี้ยงเด็กน้อยคนนี้ราวกับลูกของตัวเอง เวทมนต์ปีศาจจะครองโลกตลอดไป ไม่ห่างจากที่อยู่อาศัยของแม่มดมากนัก มีคู่สามีภรรยาที่หาเลี้ยงชีพด้วยการทำสวน วันหนึ่ง ชายหนุ่มก็ประหลาดใจกับข่าวที่ไม่คาดคิด ภรรยาของเขามาบอกข่าวดี เรากำลังจะมีลูก โชคไม่ดีที่ความสุขของพวกเขาอยู่ได้ไม่นาน หญิงสาวล้มป่วยหนัก เมื่อเวลาผ่านไป เธอก็เริ่มพายผอมลงไปเรื่อยๆ ถ้าเธอไม่หายดีขึ้นเร็วๆนี้ เธออาจจะต้องเสียลูกไป สามีของเธอลองใช้ยาและสมุนไพรทุกชนิด แต่ก็ไม่มีสิ่งใดที่ช่วยรักษาเธอได้เลย หมอคนสุดท้ายที่เขาไปพบ พูดว่ามีวิธีเดียวที่จะทำให้ภรรยาเขาอาการดีขึ้นได้
มีแม่มดจิตใจชั่วร้าย นางเป็นคนเดียวที่มีสมุนไพรรักษาโรค นางเท่านั้นที่จะช่วยได้
ชายหนุ่มรวบรวมความกล้าทั้งหมดและไปยังปราสาทของแม่มด เขาเคาะประตู เคาะประตูอย่างกล้าหาญแบบนี้ เจ้าต้องมีเรื่องสำคัญสินะ
เอิมภรรยาของข้าป่วยหนัก และเธอก็อาการแย่ลง ข้าได้ยินมาว่าท่านมีวิธีรักษาที่ดีที่สุด
อย่างนั้นเหรอ ทำไมข้าต้องช่วยเจ้า
ได้โปรดอย่าปฏิเสธข้าเลย ภรรยาข้าตั้งครรภ์ ถ้าข้ารักษานางไม่ได้ ข้าจะเสียทั้งคู่ไป
หลังจากได้ยินสถานการณ์ แม่มดก็เปลี่ยนใจและตัดสินใจช่วยชายหนุ่ม ถ้าอย่างนั้น ข้าจะช่วยเจ้า แม่มดให้สมุนไพรรักษาโรคกับเขา ให้ภรรยาเจ้ากินส่วนหนึ่งของใบสมุนไพรนี้ทุกวัน แล้วนางก็จะได้รับการรักษา ชายหนุ่มรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก เขารีบวิ่งกลับบ้าน ภรรยาของเขากินส่วนหนึ่งของใบสมุนไพรนี้ทุกวัน เธอเริ่มอาการดีขึ้น และเริ่มกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง แต่สมุนไพรที่แม่มดให้ก็หมดภายในไม่กี่วันต่อมา หญิงสาวเริ่มป่วยอีกครั้ง คราวนี้อาการแย่กว่าเดิมภายในเวลาอันรวดเร็ว เมื่อไม่มีตัวเลือกใดๆ สามีของเธอจึงไปเคาะประตูปราสาทของแม่มดอีก แม่มดรู้ดีว่าเขาจะต้องกลับมา นางเอาถุงที่เต็มไปด้วยเมล็ดพืชออกมา
นี่คือเมล็ดพืชที่จะรักษาภรรยาเจ้า เอาเมล็ดพวกนี้ไปปลูกไว้ในสวนหลังบ้านเจ้า จะสามารถช่วยทั้งภรรยาและลูกได้ แต่ว่า ถ้าเจ้าได้ลูกสาว เจ้าจะต้องเอาเด็กมาให้ข้า
ข้ายอมรับข้อเสนอแบบนั้นไม่ได้หรอก
ก็ตามใจ
แม่มดปิดประตูใส่หน้าเขา ชายหนุ่มกลับบ้านไปอย่างเศร้าสร้อย และไม่สามารถบอกอะไรกับภรรยาได้เลย เมื่อเวลาผ่านไป หญิงสาวก็อาการหนักขึ้นเรื่อยๆ ทารกตัวน้อยตกอยู่ในอันตราย ชายหนุ่มก็นอนไม่หลับเลย หากเขาไม่ยอมรับข้อเสนอของแม่มด เขาจะต้องเสียทั้งภรรยาและลูกไปแน่ๆ แต่หากเขายอมรับข้อเสนอและได้ลูกชาย ทั้งภรรยาและลูกก็จะมีชีวิตรอด เขาจึงตัดสินใจและกลับไปยังปราสาทของแม่มด เขาตอบรับข้อเสนอของนาง และกลับบ้านไปพร้อมกับถุงเมล็ดพืช เขาปลูกเมล็ดพืชที่ได้มา เมล็ดเติบโตภายในเวลาอันสั้นมาก ชายหนุ่มช่วยให้ภรรยาทานใบสมุนไพรที่เขาปลูก เมื่อเวลาผ่านไป ภรรยาเขาก็มีอาการดีขึ้น เธอหายเป็นปลิดทิ้ง และให้กำเนิดทารกน้อยที่สมบูรณ์ แต่ชายหนุ่มกลับต้องเผชิญหน้ากับความกลัวซะแล้ว เป็นลูกสาวผู้งดงาม ในวันเดียวกันนี้มีงานเฉลิมฉลองที่ปราสาทของพระราชา ราชินีให้กำเนิดลูกชาย พระราชาก็ดีใจมาก เพราะต่อจากนี้เขาจะมีเจ้าชายเป็นผู้นำประเทศต่อไป ประชาชนรักทั้งพระราชาและราชินีผู้มีจิตใจงดงามมาก ไม่มีใครรู้เลยว่าในวันข้างหน้า ชีวิตของทารกน้อยทั้งสองจะได้มาประจบกัน ความสุขของคู่สามีและภรรยาคงอยู่ได้ไม่นาน เพราะในวันเดียวกันนี้ แม่มดก็มาเอาตัวทารกไป ทั้งคู่ส่งทารกน้อยให้ทั้งน้ำตา และบอกลาครั้งสุดท้าย โธ่ลูกแม่ ลูกแม่
เด็กคนนี้เป็นของข้าแล้ว แต่ไม่ต้องห่วง ข้าจะดูแลเธอให้ดี ขอให้ชื่อว่า rapunzel
แม่มดนำเด็กทารกไปไว้ยังหอคอย หอคอยนี้ถูกซ่อนอยู่ในป่าลึก แม่มดเดินขึ้นบันไดไปยังยอดหอคอย พวกเขามาถึงห้องชั้นบนสุด แม่มดวางเด็กน้อยในเปล
Rapunzel ลูกสาวของข้า
rapunzel ใช้ชีวิตอยู่ในปราสาทนี้ต่อไปโดยเข้าใจว่าแม่มดก็คือแม่ของตัวเอง ตอนกลางวันเธอมักจะลงจากหอคอยไปเล่นในสวนด้านหน้าและตอนกลางคืนเธอจะกลับขึ้นไปยังห้องเล็กๆของเธอที่ยอดหอคอย แม่มดไม่เคยตัดผมสีทองของ rapunzel เลย นางจะแปรงผมให้ rapunzel ทุกวัน และสาวน้อยก็ชอบเป็นอย่างมาก หลายปีผ่านไป rapunzel ได้เติบโตขึ้นเป็นสาววัยรุ่น วันหนึ่งแม่มดมาที่หอคอยและร้องเรียก rapunzel
rapunzel ลูกแม่ ปล่อยผมสีทองของหนูลงมาหน่อย
rapunzel ปล่อยเรือนผมสีทองของเธอลงมาตอนนี้ผมเธอยาวจรดพื้นด้านล่างได้แล้ว
ดี
แม่มดขึ้นบันไดหอคอยไป จากนั้นนางก็ไปยืนอยู่ด้านบนสุดของบันไดและกระซิบคาถา ทันใดนั้นเองบันไดก็เริ่มแตกเป็นเสี่ยงๆ
ไม่มีคาถาใดที่จะสามารถนำบันไดกลับมาได้อีก
เมื่อได้มองดูสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยความมหัศจรรย์ใจ rapunzel ก็รู้ตัวว่าตนไม่สามารถออกไปจากหอคอยได้อีกแล้วแม่มดใช้ผมของ rapunzel ในการลงจากหอคอยทุกวันและตอนกลางคืนนางจะมาที่ด้านล่างของหอคอยและร้องเรียก rapunzel
rapunzel rapunzel ปล่อยผมสีทองของหนูลงมาหน่อย
เมื่อได้ยินเสียง rapunzel ก็จะปล่อยเรือนผมสีทองของเธอลงมา และแม่มดก็ใช้ผมของเธอปีนขึ้นไป แม่คะ ทำไมแม่ไม่อนุญาตให้หนูออกจากหอคอยคะ จะเก็บหนูไว้บนนี้ทำไมกัน
โธ่ลูกที่รักแม่ก็แค่พยายามจะปกป้องหนูจากความชั่วร้ายในโลกใบนี้
rapunzel ใช้เวลาทั้งวันไปกับการร้องเพลงและพูดคุยกับเหล่านกน้อยที่มาเยี่ยมเยือน กลับไปยังปราสาทของพระราชา เจ้าชายที่เกิดวันเดียวกับ rapunzel ก็ได้เติบโตเป็นชายหนุ่ม ตอนนี้พระราชาผู้อายุมากและสุขภาพไม่ดีก็ต้องการให้เจ้าชายขึ้นครองบัลลังก์แต่งงานกับเจ้าหญิงและมีหลานให้เขาเร็วๆ ถึงแม้ว่าจะมีเจ้าหญิงมากมายมาที่ปราสาท เจ้าชายก็ไม่เห็นใครที่จะสามารถเป็นภรรยาที่รักของตนได้เลย ในที่สุดเจ้าชายจึงออกเดินทางไปยังที่ไกลและหวังว่าจะได้พบรักแท้ เมื่อเขามาถึงมุมป่าที่ที่หอคอยตั้งอยู่ เขาก็ถามทหารที่มาด้วย
ข้าไม่เคยมาที่ป่านี้มาก่อนเลย เข้าไปข้างในกันเถอะ บางทีเราอาจจะเจอทางลัดก็ได้ เจ้าชาย ป่าแห่งนี้มีเวทมนต์ ว่ากันว่าใครที่เข้าไปไม่เคยได้ออกมาเลย เจ้าพูดเองนะสิ มันอาจเป็นแค่ข่าวลือก็ได้ ไปดูให้เห็นกับตากันเถอะ
เจ้าชายและเหล่าทหารจึงเข้าไปในป่า เจ้าชายมีความมั่นใจมาก แต่เหล่าทหารไม่รู้สึกดีนัก สักพักหนึ่ง หอคอยที่ Rapunzel อยู่ก็ปรากฏขึ้น จากนั้นพวกเขาก็ได้ยินเสียงร้องเพลงของ Rapunzel ลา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  ลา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  ลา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 
เสียงช่างไพเราะอะไรอย่างนี้
หลังจากเข้าไปใกล้หอคอยมากขึ้น เจ้าชายก็สังเกตเห็น Rapunzel ร้องเพลง เขาเฝ้ามองเธอด้วยความชื่นชมอยู่สักพัก ณ ตอนนั้นเองแม่มดก็ปรากฏตัวขึ้น และตะโกนร้องเรียก Rapunzel
Rapunzel Rapunzel ปล่อยผมสีทองของหนูลงมาหน่อย
เมื่อได้ยินแม่มดเรียก Rapunzel ก็ปล่อยเรือนผมสีทองอันสวยงามลงมา และแม่มดก็ใช้ผมของเธอปีนขึ้นไป
ชื่อของเธอคือ Rapunzel สินะ
เจ้าชายตัดสินใจใช้เวลาอยู่แถวหอคอยสักพัก และเฝ้ามอง Rapunzel แม่มดปีนผม Rapunzel ลงมาทุกเช้าและปีนกลับขึ้นไปทุกคืน
Rapunzel Rapunzel ปล่อยผมสีทองของหนูลงมาหน่อย
ในที่สุดเจ้าชายก็รวบรวมความกล้าทั้งหมด และในวันที่แม่มดไม่อยู่ เขาก็เข้าไปใกล้หอคอยและร้องเรียก
Rapunzel Rapunzel
นี่เป็นครั้งแรกที่ Rapunzel ได้ยินเสียงอื่นนอกจากเสียงแม่ของเธอ ตอนแรกเธอก็ลังเลเล็กน้อย แต่แล้วเธอก็เกิดความสงสัยมากว่าเจ้าของเสียงนี้เป็นใคร เธอจึงมองลงมาจากหน้าต่าง เธอเห็นชายหนุ่มมองเธอจากด้านล่าง ท่านเป็นใคร แล้วรู้จักข้าได้ยังไง
ข้าเป็นเจ้าชายแห่งอาณาจักรนี้ ข้าได้ยินเสียงอันมหัศจรรย์ของเจ้า และข้าอยากพบเจ้า
ข้าไม่ได้รับอนุญาตให้คุยกับคนแปลกหน้า กลับไปเถอะ
ข้าไม่ได้มีเจตนาร้าย ข้าสัญญา ได้โปรดลงมาคุยกันหน่อยเถอะ
ข้าลงไม่ได้หรอก ไม่มีบันได
ณตอนนั้นเอง rapunzel ก็เห็นแม่ของเธอกำลังใกล้เข้ามา รีบไปให้ไกลจากที่นี่ซะ จะให้แม่เห็นท่านไม่ได้นะ เจ้าชายรีบแอบซ่อนหลังต้นไม้ เมื่อแม่มดมาถึงหอคอย นางก็ตะโกนเรียก และเมื่อ rapunzel ปล่อยเรือนผมสีทองลงมา นางก็ปีนขึ้นไป เจ้าชายมาเยี่ยมเธอทุกวัน ตอนนี้เขาเป็นเพื่อนกับ rapunzel แล้ว และเธอก็รู้ว่าเจ้าชายไม่ได้มาทำร้ายเธอ เธอจึงปล่อยเรือนผมลงมา เจ้าชายจับผมสีทองอันสวยงามของเธอและปีนขึ้นไป rapunzel รู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมาก นี่เป็นคนที่เธอไม่เคยเจอมาก่อน และเขาก็ยืนอยู่ตรงหน้าเธอ
ทำไมแม่ของเจ้าถึงขังเจ้าไว้ในหอคอยนี้ล่ะ
แม่บอกว่าโลกนี้เต็มไปด้วยสิ่งชั่วร้าย แม่พยายามจะปกป้องข้า
แต่นี่มันไม่เข้าท่าเลย แม่ที่ไหนจะขังลูกสาวไว้ในที่แบบนี้ จริงอยู่ว่าข้างนอกมีสิ่งชั่วร้ายอยู่มากมาย แต่มันก็มีสิ่งที่สวยงามอยู่ท่ามกลางนั้นด้วยนะ
rapunzel เกิดอยากรู้ว่าสิ่งที่เจ้าชายพูดนั้นจริงหรือเปล่า และสิ่งเดียวที่เธออยากทำก็คือการออกไปเห็นและรู้จักกับโลกภายนอก ในที่สุดพวกเขาก็ตัดสินใจว่าจะหนีไปด้วยกัน คืนนั้นเมื่อแม่มดกลับมายังหอคอย นางเห็นว่า rapunzel ได้ปล่อยผมสีทองลงมาแล้ว
rapunzel เห็นข้ากำลังมา เธอปล่อยผมลงมาแล้ว
หลังจากปีนขึ้นหอคอยไป นางเห็นอะไรเอ่ย ผมของ rapunzel ถูกตัดและผูกไว้กับแผ่นโลหะ แต่ rapunzel ไม่อยู่ซะแล้ว ณ ตอนนั้นนางรู้แล้วว่า rapunzel ได้หนีไป rapunzel ตัดผมตัวเองและแขวนติดไว้กับแผ่นโลหะ ทั้งเธอและเจ้าชายก็ใช้เรือนผมนี้ในการปีนลงมา
rapunzel กล้าดียังไงถึงทรยศข้า
ในระหว่างนั้นเจ้าชายและ rapunzel ก็ทิ้งป่าเวทมนต์ไว้ด้านหลัง เรื่องราวเกี่ยวกับป่าเวทมนต์เป็นเพียงสิ่งที่แม่มดแต่งขึ้นมาเท่านั้น เพราะนางไม่ต้องการให้ใครพบ rapunzel rapunzel และเจ้าชายมาถึงวังในที่สุด เจ้าชายเข้าไปพบพระราชาและราชินีพร้อมกับ rapunzel แล้วเขาเห็นอะไรนะหรอ พระราชายืนอยู่หน้าเขาอย่างแข็งแรงอย่างที่เคยเป็น
ท่านพ่อ ท่านดูสุขภาพดีมากเลย เกิดอะไรขึ้นครับ
สมุนไพรช่วยรักษาพ่อลูกไว้ มันเรียกว่าอะไรนะ ใช่แล้ว rapunzel
rapunzel
rapunzel เจ้าชายเริ่มเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น จากนั้นพระราชาจึงเล่าว่าสามีภรรยาชราภาพคู่หนึ่งให้สมุนไพรกับตนและเริ่มเล่าเรื่องเกี่ยวกับแม่มดจิตใจชั่วร้ายและราคาที่นางต้องการนั่นก็คือการพรากลูกของพวกเขาไปในวันที่เด็กน้อยถือกำเนิดเจ้าชายและ rapunzel ไปยังบ้านของคู่สามีภรรยาทันทีที่ผู้หญิงคนนั้นเห็นสาวน้อยผมทองนางก็รู้ทันทีว่านี่คือลูกของนาง โอ้ลูกแม่ ลูกแม่ ในที่สุดแม่ก็เจอลูกแล้ว เมื่อได้ฟังเรื่องราวที่แท้จริงตั้งแต่แรกตอนนี้ rapunzel ก็ได้กลับมาอยู่กับพ่อแม่ของเธอแล้ว หลังจากนั้นไม่นานเจ้าชายและ rapunzel ก็แต่งงานกัน และพวกเขาก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไป ถ้าอย่างนั้นเกิดอะไรขึ้นกับแม่มดที่ติดอยู่ในปราสาทพระราชาจับแม่มดและขังนางไว้ในหอคอยและสั่งให้ทหารไปยืนเฝ้าอยู่ที่ด้านล่างของหอคอยในที่สุดศาสตร์เวทมนต์และความลับขั้นสุดยอดของนางจึงสูญหายไปพร้อมกับตัวนาง